สวัสดีครับผมสามเณรทีนะครับ วันนี้ มีข่าวดีจะมาบอกนะครับ คือผมเจอตัง1,000 บาทระหว่างบิณฑบาตนะครับ แล้วก็ส่งคืนเจ้า โยมที่ทำตังหล่นนะครับ แล้วต่อมาก็มีข่าวร้ายนะครับ คือทำบาตรตกระหว่างขากลับนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องจะมาเล่าแต่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะครับ คือผมทำบาตรตกนะครับ เพราะเหตุผลนี้ หมามันเห่าแล้วผมกลัวนะครับขาหนูสั่นดุกดิกดุกดิกแล้วบาตรมันไปแบบออโต้เลยนะครับ
ตอนบาตรร่วงเป็นยังไงบาตรเป็นยังไง
บาตรเหมือนกะละมังซักผ้าเลยครับ
เหรอ
ครับ
ข้าวล่ะ
ข้าวไปหมดเลยครับเหลือแค่นี้
หมดเลยครับ
หมดเลยครับอุตส่าห์สร้างชื่อเสียงมา3 วันติด
หมดแล้วครับชื่อเสียง หยุดรอก่อน เดี๋ยวเงียบ
เห็นอกเห็นใจ สิ่งเหล่านี้ จะช่วยให้เรามองเห็นแง่คิดของอีกฝ่ายหนึ่ง การกระทำ และความคิดเห็นของมนุษย์เรา อาจจะผิดได้เสมอ ในการกระทำ และการตัดสินใจ100 ครั้ง มันต่างกันแต่เพียงปริมาณ และรูปลักษณะแห่งความทุกข์เท่านั้น ทั้งสภาวะแห่งการเกิด และสาเหตุที่ทำให้เกิด ดังนั้น มนุษย์จะแตกต่างกันบ้างในเรื่องปลีกย่อยอื่นๆ แต่สิ่งที่ร่ำรวยอยู่